ครับสวัสดีครับที่นี่Banna Garageนะครับ วันนี้มีน้อง จากอยุธยานะขี่มา setting โช้คหน้านะครับตอนนี้เป็น X-Max นะครับเวอร์ชัน SP นะครับ สีพิเศษลายพิเศษเบาะพิเศษนะครับโช้คหลัง Öhlins นะครับลายพิเศษด้วย จะไม่เหมือนกับที่ขายกันตามร้านนะครับ จะเป็นสติกเกอร์ติดมานะครับ บ่งบอกความเป็น special เลยนะของ X-Max นะครับ อันนี้ก็เป็นฝาสีทองก็บอกสีทองสติกเกอร์ลายดำนะครับ สปริงตัวนี้ก็เป็น จุด2นะจุด2อันนี้เบาะนะครับ เบาะ X-Max 400 นะครับตัวนี้10,000กว่าบาทนะครับ 15,000 ถึง 17,000 นะครับแล้วแต่ใครจะหาซื้อได้เท่าไหร่แต่ตัวนี้ติดมาให้นะครับจากโรงงานเลย นะครับสีเทาลัมโบนะครับ nameplate ตัวนี้เป็น Xmax SP นะครับ Special นะครับ สวยมากนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ setting โช้คหน้านะครับโหลดให้เตี้ยลงนะครับโดยสปริงโหลดนะครับแล้วก็ setting น้ำมันโช้คของ Öhlins นะครับ ให้มีความนุ่มนวลนะครับ จะไม่ตัดนะครับ บางคนชอบตัด ก็แล้วแต่นะครับสุดใครสุดมัน ถ้าไม่ชอบตัดมาหาผมแล้วกันนะครับถ้าชอบตัดก็แล้วแต่นะครับ ชอบ อะไรก็เลือกนะครับ แต่อันนี้ไม่ตัด ดีอย่างหนึ่งคือทำกับเดิมได้นะครับ แล้วโหลดของที่นี่ นะครับ โหลดไปอร่อยทุกคันนะครับไม่กระด้างนะครับ นี่พาชมรอบๆก่อนนะครับ สวยมากๆนะครับสีเทาลัมโบ นะฮะ โลโก้ X-Max นะครับสีแดงแดงสดเลยนะครับ นี่เบาะประทับใจมากๆนะครับ ความจริงน่าจะเปลี่ยนเรือนไมล์ด้วยนะ เปลี่ยนเรือนไมล์นะเป็นผมนะผมจะใส่เรือนไมล์นะแล้วจะใส่สัญลักษณ์ SP เข้าไป นะให้มันบ่งบอกถึงความพิเศษ เอาให้สุดนะฮะ ไหนๆก็มาขนาดนี้แล้ว นี่ฮะ นี่เรือนไมล์นะตัวหนังสือ ตัวเลขนะเปลี่ยนนะฮะมีสีขึ้นมานิดหนึ่งนะของเดิมมันจะไม่ใช่แบบนี้นะ ดูตอนเปิด เป็นผมจะโปรแกรมตัวหนังสือวิ่งเลยนะตัวหนังสือวิ่งให้แม่งขึ้นเป็นโลโก้เลย นะกักนิดนึงเสียดาย <laughs> นี่ก็เป็นโช้คของ Xmax SP นะครับอันนี้ก็เอามา โหลดนะครับเพื่อสะดวกต่อการใช้งานนะครับ จัดทรงก็คงไม่ได้จัดทรงเพราะว่าโช้คหลังนะครับมีความพิเศษอยู่แล้วไม่แนะนำให้ไปเปลี่ยนออกนะครับอันนี้คือ ความสูงที่ น้อยลงนะฮะเมื่อเทียบกับโช้คเดิมนะครับ อันนี้เราใช้สปริงโหลดเอานะครับ ด้วยค่า K ที่เหมาะสมนะครับจะไม่มีการ ดีดนะครับไม่มีอาการดีดเข้าโค้งเนี่ยนุ่ม smooth ฮะจะไม่ดีดนะครับแล้วก็ สปริงภายในสปริงหลักเนี่ยก็จะไม่มีการมาขูดผนังชืดชาร์จชืดชาร์จอย่างที่ผมเคยทำคลิป นะครับในสมัยที่เขา กำลังมั่วๆกันนะครับ ไม่ตัดนะครับ กระบอกแกนโช้คจะไม่ตัดนะครับเพราะว่า เสียของนะครับตัดไปเตี้ยจริงแต่ถ้าวันหนึ่งที่คุณอยากจะทำรถกลับเดิมเพื่อขายเนี่ย มันทำไม่ได้นะครับแล้วก็ตัดไปเนี่ยโคตรกระด้างเลยบอกเลยคุณขี่ได้แค่เป็นรถที่แบบว่าเป็น SD อ่ะนะเตี้ยๆป๊อกๆนะน่ารักน่ารัก แต่สมรรถนะเนี่ยไม่ได้นะครับเข้าโค้งบอกเลยคุณสู้รถที่มีความสูงเดิมไม่ได้คุณเข้าไม่ได้นะครับถ้าให้คนขี่ที่มี skill เท่ากันนะครับ ถ้าเกิดว่า skill แตกต่างโอเคคุณเป็นนักซิ่งนะคุณเข้าโค้งคุณอาจจะแบบโอเคเข้าได้ดีนะถึงแม้ว่ารถมันจะไม่ดีนะครับแต่ถ้าเกิดเอา skill เท่ากันหรือคนขับคนเดียวคนขี่คนเดียวกันเนี่ยมาขี่รถสองแบบเนี่ยจะบอกเลยว่ามันแตกต่างกันเยอะนะครับ ไปครับลงมือทำอีกข้างหนึ่งแล้วก็ ไปติดตั้งใส่ในรถกัน นี่แล้วก็ setting เรียบร้อยโหลดเรียบร้อยนะครับเราก็ทำการประกอบ โช้คใส่รถนะครับอันนี้อยู่ในขั้นตอนของการไข torque นะครับ นี่ก็เป็นน็อตเพลาล้อนะครับ แต๊กๆนะครับ อันนี้ก็ไขน็อตคาลิปเปอร์นะครับน็อตคาลิปเปอร์เบรกก็จะเป็นรูปดาวนะครับ
ปรับได้แน่นอน 100% มีกระจกมีไฟให้ก็โอเคนะเป็นไฟฟ้า
ประแจก็เป็นรูป T50 นะครับ
พวงมาลัยปรับแบบไฟฟ้า
ก็ไขน็อตบนล่างนะครับ น็อตเซนเซอร์ ABS นะครับเบอร์10นะครับอันนี้เบอร์8นะครับ
มี paddle shift แต่ไม่ใช่ paddle shift
เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวไปให้
แบบที่เป็น
น้องเจ้าของรถลองทดสอบความนุ่มดู
มี
นะตึบไหม
คือครับ ขาลงได้มากกว่าเยอะมากกว่าเดิมเยอะเลย สองนิ้วกำลังดีเลยครับ
เนี่ยน้ำมันแม่งหนืดกำลังดีเลยอ่ะ
ครับ น้ำมันOhlinsด้วย
นี่แหละทำครั้งเดียวครับใช้ยาว
ครับผม
หล่อ เป็นไงดีไหมดีขึ้นไหม ปรับให้มันกระชับมากขึ้น